เมื่อเมื่ครับเมื่อเจ้าบ่าวมาได้กับเจ้าสาวคนนี้ใครใครเขาก็ว่าสมน้ำมากสมน้ำสมเนื้อครับท่านเออสมน้ำสมเนื้อกันดีเพราะเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้ขี่กันมาตั้งนานแล้วสีครับเขาสีกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วแล้วก็เจ้าสาวเนี่ยก็ข่มขืนกับเจ้าสาวเฮ้ยเออ <laughs> <laughs> อตอนนี้เจ้าสาวปฏิท้องแล้วถ่ายก่อนแล้อ่านทำได้ทองยาประมาทกับกระดาษแค่แผ่นเดียวเจาะจงดับเบ b ลเอกระดาษด o บ b l ลคุณภาพเพื่องานที่ราบรื่น